โอเค สวัสดี อี พี ดึกกับแอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผม อี พี นี้แอดมินก็จะพามาลงหลายตัวรวดๆกันเลย ตั้งแต่ สามรัฐของเรานะครับแอดมินเน้นรัฐไหนนะครับผมแล้วก็มีลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ ViP ก็คือ ห้า ตัวรวดกันเลยทีเดียวแล้ว ก็จะไปลงอีก อี พี หนึ่งดึกๆก็คืออ่ามามามาดาวโจนส์ตื่นมารวยนะครับผมแต่เมื่อคืนเมื่อวานก่อนก็เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนวาน ก็ได้เจ็ดเด้งรัสเซียนะครับเอ้ยเจ็ดเด้ง เจ็ดเด้งเอ่ออังกฤษนะครับผมแล้วก็ไปได้สองรัสเซียนะครับผมรัสเซียนะสองรัสเซียก็แต่ก็ไปตายเยอรมันก็โอเคอะจบเจ้าไม่เล้าหรือติดปลายนวมมาได้นิดหน่อยนะครับเพราะได้สามเด้งรวมแล้วได้สามเด้ง ก็เหลือกำไรติดปลายนวมมาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ แล้วก็ไป ลาวกาชาดเข้าหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะเมื่อคืนวานเนาะแล้วก็ไปได้ ดาวีของเรานะครับก็ไหลหนึ่งใช่ไหมล่ะเหมือนที่แอดพูดใช่ไหมไหลไหมล่ะเป็นไงหนึ่งมาเจนเทินเลยข้างบนนะดีไม่เจ็ดสี่หนึ่งไม่สามตัวแตกเกือบแตกไหมล่ะ อ่าโอเคครับแอดมินก็จะพามาดูสามรัฐก่อนนะแล้วก็จะไปดาวโจนลาวกาชาดเนาะแล้วก็ไปดาวโจน ViP อ่ะโอเคครับผมเตรียมปากกากันนะครับ จดจดนะครับผมจดที่แอดมิน คอมเมนต์นะอย่าลืมนะว่ารัฐไหนจะเน้นอ่ะอังกฤษนะครับออกเวลายี่สิบสี่เอ่อยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเอ่อยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับผม ปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเยอรมันติดปิดเวลายี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีครับเยอรมนีนะแล้วก็รัสเซียก็ปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบเก้านาทีนะครับในเว็บนะในเว็บนะครับย้ำในเว็บนะแต่ก็ใน YouTube YouTube มันก็ delay เวลา delay กันเพราะว่าต้องถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ อังกฤษนะครับแอดมินฟันสองเน้นสองหนึ่ง สามตัวสามสองหนึ่งโอ้โหเลขสวยเวอร์อ่ะ เจาะชุดเจาะอังกฤษนะครับสองหนึ่งสี่สาม สองศูนย์สี่สองและสองสามสี่ห้านะครับตัวฟันบนวิ่งล่างลูดนะครับผมโอเคนะครับ ต่อมาก็เยอรมนีนะครับผมแอดมินฟันหนึ่งนะครับผมบนวิ่งล่างลูดตัวฟันนี้ครับหนึ่งนะครับเจาะเจ็ดหนึ่งครับผมสามตัวสี่เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียววัดไปเหมือนเดิมสไตล์บ้านหุ้นอย่างเซียน ชุดเจาะนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดสองหนึ่งสามและหกหนึ่งสองสี่นะครับผมมีกำไรแน่นอนครับผมวันนี้อังกฤษเยอรมันของเรานะครับก็อาจจะติดภายนวมกลับมาเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะได้ตูมตูมตูมก็ได้นะรัสเซียนะครับคอมเมนต์นะ วันนี้ให้เน้นไปที่หุ้นรัสเซียครับใส่เพิ่มเข้าไปที่รัสเซียนะครับผม แอดมินฟันสามนะครับบนวิ่งล่างลูดสามครับเจาะเน้นหกสาม สามตัวเก้าหกสามนะครับ ชุดเจาะหุ้นรัสเซียนะครับหก สาม สาม เก้า หก สี่ สาม แปดและเจ็ด สาม สอง เก้านะครับผมฟันรัสเซียทำเงิน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมโอเคนะครับแล้วต่อจากหุ้นสามรัฐของเรานะจบไปก็เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหวยลาวกาชาดของเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับผมไปดูแอดมินจะไปตัวไหนกันโอเคครับลาวกาชาดสามหางเหมือนเดิมนะครับหวยลอตโต้บิดนะครับผม ของเพื่อนบ้านแอดฟันสามหางนะครับ ลาวกาชาดฟันแปดครับผมบนบนวิ่งล่างลูดทำกำไรฟันแปดนะครับผมชุดเจาะนะครับแปด สาม แปด เจ็ดและเจ็ด สาม สามตัวเจ็ด สาม แปดนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายช่วงดึกนะครับผมของคลิปนี้นะก็คือดาวโจนส์ ViP ของเราออกเวลา ล่างออกเวลาประมาณ เที่ยงคืนสิบห้านาทีบนออกประมาณเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับผมโอเคไปดูกันแอดมินฟันสามครับวันนี้บนวิ่งล่างรูดทำกำไรเลขสามครับผม สามตัวเจาะนะครับสาม สี่ สาม ห้าและสี่ ห้าชุดสามตัวนะครับมีตัวเดียวเข็นๆเหมือนเดิมของเรานั่นแหละครับจบไปที่สี่ สาม ห้าเลขสวยไหมล่ะมาแน่ๆสี่ สาม ห้าตูมแน่วันนี้โอเคก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนด้วยนะครับแนวทางดีๆแบบนี้ก็จะไปถึงหน้ามือจอมือถือของทุกท่านด้วยการกดที่ปุ่มกระดิ่งรับทุกคลิปนะครับคลิปมาปุ๊บ YouTube แจ้งเตือนมาปั๊บก็กดเข้ามาดูปุ๊บว่าแอดมินลงหวยอะไรน่าตามหรือเปล่าเป็นแนวทางที่ดีที่ตรงกับใจของเราไหมก็ ถ้าตรงก็ตามมากันมาครับผมถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะครับผม เราจะรวยกันโอเคครับโชคดีครับผมรวยๆจ้าเออสำหรับใครอยากเข้าห้อง ViP ของแอดนะก็อย่าลืม อ่านี่ครับผมราคาสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับผมตกวันละหกบาทต่อเดือนเท่านั้นไม่มากไม่มายกับแนวทางที่เน้นๆเข็นๆแบบนี้ครับนี่ครับแอดไลน์มาที่ศูนย์ หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สามนะครับแล้วเจอกันที่ห้อง ViP รวยๆครับผมโชคดีครับ